Yo what's up ก็อยู่กับผมนะ player za คือที่ไม่ได้ทำคลิปเนี่ยมัน มันไม่ว่างเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็ มันไม่มีกระจิตกระใจทำคลิป มันไม่มีกระจิตกระใจ คือ ใจจริงมันก็อยากให้ทำอยู่แหละ แต่อีกส่วนหนึ่งมันบอกว่าไม่ทำ คือมันทำไปก็ไม่มีใครดูอะเออ คือทำไปก็ไม่มีใครดูอะ แล้วไม่รู้จะทำไปทำไม นะ เอาเล่นดีกว่า วันนี้เอาสักหนึ่ง หนึ่งรอบพอ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยดิ อะไรบ้าง อะไรบ้าง ช่วงโควิดอีก ปิดประเทศก็ดี แต่เปิดเร็วไง เฮ้ย ปิดอะดี แต่เปิดประเทศอะเร็วไป
Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Time for the mission. Get ready.
รถก็ต้องได้ซื้อ คอมผมอันนี้เรียบร้อยแล้วนะ มีเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ติดเน็ต เดี๋ยวถ้าจะติดเน็ต เมื่อไหร่เดี๋ยว จะทำคลิปเลย อืม ทำคลิปแน่นอนอะ แต่ช่วงนี้มันไม่ว่าง เงินก็ไม่มี
First blood.
เอ เค ไม่มีให้กูเลยเนาะ หมอก็ร้องนี่ นะ ฝีมือกากๆของคนกากๆแล้วว่า เออ ไม่ค่อยว่าง ละมือไปโดนอีกละ ศพแตกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านมา ลงขีดคิดภาคภูมิใจ
Chip terminal is almost ready.
The safe zone is collapsing.
เกมนี้เลือดลดง่ายมาก Call of Duty
Airdrop has been delivered.
เดี๋ยว อะไรนะ ด้านซ้าย มีสิ่งนั้นอยู่งั้นเหรอ อื้อหือ จุดสีน้ำเงินไอ้ ไอ้ตรงนั้นใช่ไหม ไอ้ตรงนั้นใช่ไหม ไอ้ที่มรณะใช่ไหม ไม่ทัน สะดุด เออ อย่างน้อยอะ ได้ที่ห้าสิบเอ็ด
Half of the players are eliminated.
รู้งี้ใช้ skill เอ้ย รู้งี้ใช้ skill ดีกว่า งั้น เจอกันคลิปหน้ามาแค่นี้นะ เออ เกมกากๆของคุณกากๆฆ่าได้สองศพอืม งั้นเจอกันคลิปหน้า บาย